ถ้าอย่างนั้นผมขอเริ่มการสัมภาษณ์เลยนะครับ
เริ่มแล้วคุณครูฮะแล้วสิ เงียบกันหน่อยสิ เงียบเงียบก่อนนะ คมไฟพวกเขากำลังสู้กันอีกแล้วเหรอ
แม่ครับ
อย่ากลัวไปเลยนะ ดูนี่สิ ก็นกนี่นา จริงด้วยนกละ หนูอยากฟังเรื่องของคุณโรบินอีกค่ะ คุณครูรู้จักเรื่องของคุณโรบินไหมคะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกความลับให้ฟังนะ เจ้านกตัวนี้น่ะรู้จักโรบินด้วยล่ะ เพราะงั้นมันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอเลย ในช่วงภัยพิบัติครั้งนั้น โรบินไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงที่ดังก้องอยู่ในหูของเธอ แต่สิ่งที่เธอรู้ก็คือแม่ของเธอกำลังร้องเพลงให้เธอฟังอยู่ เธอมองริมฝีปากของแม่ที่กำลังขยับ เธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจของคุณแม่ พวกเราจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน เธอได้ยินความปรารถนาอันเงียบงัดนี้ สักวันหนึ่งโรบินจะต้องได้อยู่บนเวทีที่ใหญ่กว่านี้แน่นอน จะมีคนได้ฟังเสียงของเธอมากขึ้น และพวกเขาก็จะร้องเพลงไปกับเธอด้วยล่ะ ที่จริงแล้วเขาจะร้องเพลงไปกับพวกเราต่างหากล่ะ ใช่ไหมคะพี่ อืมร้องไปกับพวกเรา เด็กสาวต้องการส่งต่อความปรารถนาผ่านบทเพลงของเธอ และถักทอความปรารถนาใหม่ๆให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ แต่ว่า เบื้องหลังเสียงอันไพเราะของเธอนั้น กลับมีเสียงที่ไม่ค่อยสอดประสานกันอยู่ เสียงในรูปแบบต่างๆอ้อมล้อมตัวเธอเอาไว้ สายตามากมายคอยติดตามตัวเธออยู่ เธอเคยคิดที่จะหนี แต่บางอย่าง ก็หยุดรั้งตัวเธอไว้เสมอ เพราะนักร้องนั้นไม่สามารถหันหลัง ให้กับกล้อง และผู้ฟังของเธอ หรือแม้กระทั่ง หันหลังให้กับตัวของเธอเองได้ ตัวของเธอที่คนอื่นคอยปกป้องคุ้มครองที่ต้องการปกป้องคนอื่น ที่ผู้อื่นต่างยอมรับ ที่ต้องการยอมรับผู้อื่น ที่ต้องการทำให้ความปรารถนาของตนเองเป็นจริงและต้องการทำให้ความปรารถนาของคนอื่นเป็นจริงเพื่อตัวเองในทุกรูปแบบเพื่อความปรารถนาทุกประการเด็กสาวคนนั้นจะยอมแพ้ไม่ได้อย่างเด็ดขาดคุณครูหนูอยากร้องเพลงบนเวทีเหมือนกับคุณโรบินค่ะความปรารถนาของหนูจะเป็นจริงได้ไหมคะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ มาเริ่มกันตอนนี้เลย คิดว่า เจ้าตัวจะต้องชอบมันอย่างแน่นอนเลยล่ะ ขอบคุณนะคะคุณโรบิน
ผมน่าอยากจะเป็นหมอมากเลยครับ
เมื่อโตขึ้นหนูอยากจะร้องเพลงต่อไปค่ะสงครามก็จะจบลงแล้ว
อีกไม่นานสง
<laughs> ท่านพี่คะ ความปรารถนาของพวกเรา เริ่มเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ มีข่าวแจ้งว่าอีกไม่นานคุณโรบินก็จะกลับมาที่พีนาโคนีแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ณดาวแห่งความรื่นเริงนะครับ